ครับกราบสวัสดีครับพี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทุกผู้ทุกคนครับพบพ้อกับหมอแคนทิวลี่คนไม่ขาดแคนนะครับ คีย์ E ที่ผมโพสต์ไปเมื่อวานนี่เต้านี่ปิดแล้วนะครับ เต้าดำๆนะครับงามๆคีย์ E ผมบอกแล้วว่าห้ามช้านะครับผู้ใดโทรมาก่อนก็ได้ก่อน นะครับ คีย์ E minor นะครับปิดแล้วตัวนี้นะครับแต่ว่ามื้อนี้สิมาเปรียบเทียบนะครับว่า แคน ใหม่กับแคนเก่า มันแตกต่างกันจังใดมันดีแบบใดนะครับอันนี้เป็นแคนมือสอง ช่างใบนะครับคีย์ E minor เต้าดำงามๆนะครับ ยกลิ้นประมาณ3เทีย4เทียได้นะครับ เสียงเต็มนะครับเสียงเต็มแล้วทีนี้ นะครับนี่คือข้อดีของแคนเก่าแคนมือสองประมาณ3ปีได้อยู่3ปีได้อยู่ครับเต้านี่ 3-4 ปี3ปีนะครับ แฮงเก่าเท่าได้แฮงดีคันรักษาดีเด้อครับ นะครับเพราะว่า ได้ผ่านการใช้งานบัดลิ้นมันอยู่ อันนี้แคนใหม่ บ่ทันได้ถึงปีประมาณ 3-4 เดือน 4-5 เดือน นะครับ KF หรือบ่ถึงประมาณ3เดือนนี่นะครับ เสียงมันสิเป็นรองๆนะครับฟังอาจจะบ่ฮู้แต่ว่าความรู้สึกผู้เป่ามันสิฮู้ทันทีเสียงมันบ่เต็ม ลิ้นมันบางคือจังลิ้นแคนมันบางเป่าไปมันคือจังเสียงมันปิวนะครับ แต่ว่าคันเสียงเต็มแน่แล้วนี่ มันสิเป็นลักษณะนี้นะครับนี่แคนเก่านะครับแคนมือสอง เก่าสภาพใหม่นะครับ นี่เสียงมันสิหนักเสียงมันสิแน่นกว่ากัน เขาเอิ้นว่าเสียงมันอิ่มเสียงมันเต็มนะครับ ผู้ฟังก็สิว่าม่วนหมดผู้ฟังบ่เป็นผู้เป่า มันสิให้ความรู้สึกของผู้เป่าผู้ที่เป็นหมอแคนมืออาชีพสิเข้าใจคำว่าเสียงแคนอิ่มเสียงแคนเต็ม เสียงแคนบ่ปิวสิเข้าใจคำนี้นะครับนี่คือข้อดีของแคนที่ว่าที่คนเว้ามาว่าแฮงเก่าแฮงดีนะครับแต่ว่าก็ต้องเก่าแบบ ดูแลรักษานะครับบ่แม่นว่าเก่าแบบถิ่มไว้บ่ได้ใช้นะครับ อันนั้นคือเสียไปเลยนะครับ ถ้าเก่าแบบดูแลรักษาสิเป็นลักษณะนี้นะครับ เมื่อวานนี้บ่ทันได้แต่งบ่ทันได้ซ่อมที่ผมเอาลงนะครับเสียงมันสิเป็นเพี้ยนๆเสียงมันสิ บ่เข้ากันบาดนี้เสียงเข้ากันแล้วเพราะว่าเนื่องจากแต่ง เอาไปแต่งเอาไปยัดเอาไปพร้อมส่งนั่นนะครับแต่ว่าเต้านี้มีเจ้าของแล้วปิดแล้วนะครับ แต่ว่าผู้ใดอยากได้สนใจนะครับสามารถสั่ง เข้ามาได้นะครับแคนมีอยู่3เกรดนะครับเกรดปานกลางเกรดมืออาชีพเกรดฝึกหัดนะครับ แต่ละเกรดก็ราคาแตกต่างกันไปโทรสอบพี่น้องสามารถโทรสอบถามได้นะครับ หรือว่าท่านใดอยากเรียนแคนผู้ใดซื้อแคนสั่งแคนนำหมอแคนทิวลี่ไปแล้ว บ่ท่านได้เข้ากลุ่มเรียนแคนก็ทักเข้ามานะครับผมมีกลุ่มเฟซเรียนแคนออนไลน์ผมเฮ็ดคลิปสอนไว้ละเอียดยิบนะครับบ่ต้องไปหาไล่หาผมเลี้ยงไว้ให้แล้วเป็น EP 1 2 3พร้อมที่สิเรียนพร้อมที่สิเข้าใจแถมไฟล์หนังสือโน้ต PDF ให้นำนะครับท่านใดสนใจติดต่อเข้ามาได้ทิวลี่คนไม่ขาดแคลนนะครับโทรเข้ามาได้ 0954821169 0954821169 ครับฟังครับ ทั่งลงไปครับแคนนี่บ่ต้องไปย่านแต่ว่าคันเกียรติ ฝึกหัดนี่ทั่งคักบ่ได้ครับ <laughs> เพราะว่าลิ้นมันคุณภาพลิ้นมันแตกต่างกันนะครับคันเกรดฝึกหัดคันเกรดแพงเป็นหยังละแคนมันคือมีหลายราคาก็ย้อนว่าเกรดย้อนว่าคุณภาพของถูกมันก็ได้แบบของถูกนี่คือ ตามสไตล์ มาตรฐานสากลนะครับ ของแพง คันสิได้แบบขี้ไล่มันก็เป็นไป ได้ยากเป็นไปได้อยู่แต่ว่าก็สำหรับผมผมก็สิบ่เฮ็ดดอกครับนะครับ ซั่นผมขายบ่แคนบ่ได้มาพอ 3-4 ปีนะครับคันเฮ็ดแบบนั้นนะครับ คันผู้ใดได้ไปแล้วมันบ่ดีก็ต้องทบทวนว่ามันเกรดใด นะครับ ก็ต้องตามนั้นนะครับผมก็สนใจหรือว่าอยากได้ ก็สอบถามไปได้นะครับสอบถามมาหาผมโดยตรงเบอร์โทรเดียวนะครับเสียงนี่เสียงจริงนะครับทิวลี่คนไม่ขาดแคลน 0954821169 0954821169 ขอบคุณนะครับ FC ที่ ปิดตัวนี้ให้นะครับผมมีเจ้าของไปเรียบร้อยรีวิวก่อนส่งครับขอบคุณและสวัสดีครับ